เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทางพอพก็บอกว่าภายใน สิบ ปีต้องถือสัดส่วนลดลง ก็คือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาจจะเต็มที่ สี่สิบเก้า คือเพราะว่าการเข้ามาซื้อในครั้งนี้ก็มีสัญญาพันธะกันอยู่ในการเข้ามากอบกู้ของฟินันซ่าประกันชีวิต
มี silent period อยู่ว่าควรที่จะลดสัดส่วนลงมาตามกฎหมาย
ครับ ครับ
ในปกติก็คือต้องไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ถือหุ้นต่างด้าวนะครับอันนี้ก็จะต้องมาดูกันต่อไปนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ ครับ ครับ
มีสัมภาษณ์นะครับโบรกเกอร์ที่เป็นเจ้าตลาดออนไลน์นะครับซึ่งปีนี้ค่อนข้างจะมาแรงทีเดียวนะครับส่วนจะเป็นบริษัทไหนเดี๋ยวเราคุยกันในช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึ๋มช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก บี วัน
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะ นิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะ หุ่นดี firm ค่ะ ดูจุดดิฉันนี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ ที วี ดี
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาสู่ช่วงสนทนาภาษาประกัน วันนี้คุณอนุสรณ์จิมเพชรนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ ก็ไปวิเคราะห์จับประเด็นไปล้วงลึกในเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องการตลาดของบริษัทซิลสแปน ถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่เป็นเจ้าตลาดออนไลน์รายใหญ่ทีเดียวนะครับซึ่งเขามีวิธีการบริหารจัดการทางการตลาดอย่างไร มีกลยุทธ์อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ก็ในส่วนของ Silkspan เองนะฮะจริงๆเราเริ่มต้นมาเนี่ยคือเรามองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจทางออนไลน์นะครับเพราะเรามองว่านี่เมืองไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยใหญ่มากคือ มันช้าไปแล้วที่เราจะมานั่งคอยขายแบบออฟไลน์เพราะประชากรเราเยอะมากนะครับและหลากหลาย วันที่ผมเริ่มเองจริงเนี่ยก็คือมองแค่มุมนี้ง่ายๆเลยว่าผู้บริโภคเองในเรื่องของบริการทางการเงินเนี่ยเขาต้องการการเปรียบเทียบ ซึ่งถ้าออฟไลน์เนี่ยหมายความว่าเขาต้องเดินทางไปถึงแล้วก็ไปอ่านเอกสาร นะซึ่งจริงๆมันย่นระยะเวลาย่นค่าใช้จ่ายทุกคนได้หมดถ้าเกิดเขาย้ายขึ้นมาบนออนไลน์นะครับก็เริ่มทำจากตรงนั้นมานะครับต้องบอกว่าจริงๆสิบสี่ปีเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าผมเริ่มตั้งแต่อินเทอร์เน็ตยังแพงอยู่ยังยังเป็นระบบ dial up นะครับแล้วก็ สถาบันการเงินเองเนี่ยเขาก็ไม่เคยเห็นธุรกิจอย่างผมนะครับก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ ความพยายามมากเลยให้ให้ทุกๆท่านเนี่ยเขาเห็นว่าเราเนี่ยตั้งใจทำตรงนี้จริง แล้วมันเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะครับคือในส่วนของผู้บริโภคเองเนี่ยถามว่าวันนี้เนี่ยเขาเปิดหนังสือพิมพ์เขาก็เห็นโฆษณาอยู่แล้วของของสถาบันการเงิน แต่มันอยู่คนละหน้า นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจผู้บริโภคก็คือว่าเขาจะขอคิดดูก่อน เพราะว่าเขาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับที่ซิลสแปนเนี่ยเป็นตัวแปร นะครับที่ทำให้เวลาในการตัดสินใจลูกค้าเนี่ยสั้นลงนะครับเพราะว่าทุกสถาบันการเงินที่ผมรู้จักนะครับ ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคของตัวเองแล้วก่อนออกสินค้าออกมา เพราะฉะนั้นการวางเปรียบเทียบกันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษ นะลูกค้าเห็นปุ๊บรู้เลยนะครับว่าอ๋อที่นี่เป็นของเหมาะกับเราตัดสินใจทันทีเลยนะครับก็ทำตรงนั้นมาตลอด สิบสี่ ปีนะครับคือจากวันนั้นก็เริ่มต้นพนักงานไม่กี่คนทำมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราก็ค้นพบว่าบริการทางออนไลน์อย่างน้อยในเมืองไทยนะครับคือการให้บริการกับความเชื่อมั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับจะเห็นว่าอย่างจำนวนพนักงานเราเองเนี่ยนะภายในปีนี้เราจะมีพนักงานถึงเจ็ดร้อยคนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ไม่คาดฝันมาก่อนเลยนะครับแต่ว่าพอมีคนเข้ามาทางออนไลน์เยอะนะครับเรามองว่าการให้บริการที่รวดเร็วเนี่ยแล้วก็มีมีคนคอยคอยให้คำปรึกษาต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่จำเป็นเราก็ต้องขยายตัวตามนะครับ คราวนี้ในส่วนของบริการพรบต่อทะเบียนออนไลน์นะครับฟรีค่าธรรมเนียมเนี่ยที่มาก็คือว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะครบรอบ สิบสี่ ปีนะครับแล้วก็ จำนวนลูกค้าที่สะสมในในระบบของเรานะที่สมัครมานะฮะ ครบหนึ่งล้านรายพอดีเลยนะครับเราก็เลยมองเอ้ยเราอยากจะทำโครงการอะไรบางอย่างซึ่งฉลองการครบรอบของเรานี้นะครับเราก็ คิดว่าโครงการนี้มันต้องเป็นโครงการลักษณะ ซี เอส อาร์ คืนกำไรให้กับสังคม อันที่สองเนี่ยมันควรจะเป็นโครงการซึ่งให้ความรู้ผู้บริโภคในเรื่องของธุรกรรมทางออนไลน์ว่ามันดียังไงปลอดภัยยังไง นะครับรวดเร็วยังไงนะครับเราก็เลยคิดเอ๊ะอะไรมีอะไรที่ใกล้ตัวของกลุ่มลูกค้ามากที่สุดพอดีเราก็เป็นคนทำงานเหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ย สำหรับคนทำงานเนี่ยก็คือเรื่องของการต่อทะเบียนรถยนต์ ที่พอถึงเวลาแล้วต้องขอลาไปซื้อพรบไปต่อทะเบียนไปจ้างคนมาทำให้นะครับอันนี้เราก็ไปศึกษาดูว่าจริงๆแล้วในส่วนของตลาดทางออฟไลน์เองเนี่ยนะครับก็มีบริการพวกนี้อยู่แล้วล่ะนะครับเพียงแต่เราต้องเดินทางไปจุดให้บริการของเขา อันนั้นการเดินทางนี่ก็เป็นข้อที่หนึ่งแล้วนะในสภาวะรถติดแบบเมืองไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย แล้วแล้วจริงๆเดินทางเนี่ยมันไม่จบนะเมืองไทยเนี่ยต้องคิดถึงว่าไปหาที่จอดรถเนี่ย ง่ายไม่ง่ายด้วยมันก็มีปัญหานะครับ ส่วนของออนไลน์เองก็มีมีคนพยายามให้บริการทางส่วนตรงนี้อยู่แต่ก็ในมุมมองของเราก็คือเหมือนยังไม่ครบวงจร นะครับบางทีจ่ายได้เฉพาะ ช่องทางนะครับบางธนาคารไม่ไม่ครบหมดเราก็เลยเออเรามาทำโครงการนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเรามองว่าเรามีเรามีความรู้ในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคออนไลน์เยอะอยู่ และที่สองเนี่ยเราก็มีพันธมิตรบริษัทประกันภัยซึ่งก็พอไปคุยมาแล้วก็ได้ทางไทยประกันภัยเข้ามาผู้สนับสนุนในส่วนของพรบนะครับเราก็มาคำนวณมาทำวิเคราะห์นะครับโครงการนี้ขึ้นมาก็พูดง่ายๆก็โอเคมันก็ไม่ได้ได้กำไรหรอกครับแต่ว่าเรามองว่าในส่วนที่ว่ามี partner เข้ามาช่วยสนับสนุนเองหรือว่า กลุ่ม segment ต่างๆจะซื้อพรบอย่างเดียวพรบต่อทะเบียนหรือต่อทะเบียน จะคละกันไปเนี่ยก็รวมๆแล้วก็เป็นโครงการที่เราน่าจะพอ รับได้นะครับก็เลยทำการ launch โครงการนี้ขึ้นมานะครับโดยที่ว่าตัวนี้จะรองรับความต้องการของผู้บริโภค ส่วนใหญ่ทั้งตลาดนะครับทั้งใกล้หมดไม่ไกลหมดรับหมดรับรับได้หมดนะครับคนที่ใกล้หมดก็คือพูดง่ายๆเข้ามาในเว็บแล้วทำธุรกรรมได้เลย นะครับเลือกความจำนงว่าจะซื้อพรบอย่างเดียวพรบต่อทะเบียนหรือจะต่อทะเบียนอย่างเดียว นะครับเลือกประเภทรถ นะครับระบุรถนะครับซึ่งจะคำนวณภาษีอัตโนมัติโดยใช้ ซี ซี เป็นตัวคำนวณซึ่งจะแม่นยำมากนะครับแม้กระทั่งค่าปรับเรายังคำนวณได้เลยนะครับแล้วก็เลือกชำระเงิน นะครับทั้งหมดนี้ทำเนี่ยก็คือภายในขั้นตอนเดียวเลยทางเว็บ นะครับแล้วก็พอเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะมีการจัดส่งเอกสารให้ทาง อี เอ็ม เอส นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่มีค่าบริการแม้แต่บาทเดียวจริงๆตอนนี้ในส่วนของ การต่ออายุเนี่ยเราต่ออายุได้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่เข้ามาทั้งหมดนะครับจริงๆตอนนี้ทีมของเราเนี่ยก็จะมีทั้งทีมลูกค้าใหม่ลูกค้าต่ออายุนะครับก็จัดทีมขึ้นมาตามตามประชากรตามสัดส่วนประชากรของลูกค้าของเราครับคือของเราเนี่ยเป็นประกันเขาเรียกรายย่อยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยคือเมื่อเกิดรถชนปุ๊บเนี่ยโทรเรียกประกันเลยนะครับมันจะไม่เหมือนไม่เหมือน ในหน้าแบบแบบที่ว่าไปดูแลกลุ่มธุรกิจละนะครับเพราะนั้นก็นี่เป็นลูกค้ารายย่อยรถชนปุ๊บโทรหาบริษัทประกันถ้ามีปัญหาโทรหาเราได้ นะครับแต่ว่าหลังการขายเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของประกันภัยอย่างเดียว นะหลังจากทำประกันไปแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ารถชนต่อให้เป็นฝ่ายถูกเองตอนเอารถเข้าซ่อม ถูกไหมครับเอ๊ะมานั่งแท็กซี่ชักแปลกๆนะประกันจ่ายค่าซ่อมให้ก็จริงแต่ทำไมเราต้องมานั่งเสียแท็กซี่ นะโอเคตอนนี้ซิสแปนก็มีรถใช้ระหว่างซ่อมหรือไม่ก็มีค่าแท็กซี่ให้ด้วย นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของช่วยเหลือฉุกเฉิน นะครับขับรถอยู่รถไม่ได้เสียรถไม่ได้ชนนะฮะแต่ว่ารถเสียสตาร์ทไม่ติดฝนตกทำยังไงดีโทรหาเราโทรหา call center เราได้เราก็จะส่ง บริการช่วยเหลือรถรถฉุกเฉินไปให้ครับก็ตอนนี้เนี่ยคือยอดเบี้ยต่อปีเนี่ยเราอยู่ประมาณห้าร้อยล้านบาทนะครับในปีห้าเจ็ดเนี้ยนะครับเราก็มองว่า เนื่องจากการขยายตัวของของของ traffic ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเราก็เพิ่มจำนวนพนักงานรองรับไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการ เบี้ยรับประกันภัยเนี่ยเราก็เลยเราก็มองนะครับว่าคืออย่างน้อยควรจะโตเทียบเท่านะครับส่วน เอ อี ซี เองต้องบอกว่าจริงๆส่วนที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถามว่าเมืองไทยกับต่างชาติเนี่ย พฤติกรรมผู้บริโภคนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเทคโนโลยีต้องบอกว่าซิสแปนเป็นบริษัทเทคโนโลยีอยู่แล้ว นะครับนี่เราทำมาสิบสี่ปีเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่เว็บไซต์เบื้องหลังของบริษัทเนี่ยมีอีกเยอะนะครับมีเรื่องขั้นตอนการทำงานระบบการทำงานของพนักงานที่อยู่ในออฟฟิศเรานะครับพวกนี้คือเราเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมาเองหมด นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่พูดถึงตรงนี้เนี่ยมันสะสมมาสิบสี่ปีเราก็มองว่าโอเค ต่อให้เราต้องแข่งขันกับต่างชาติเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะ มีภูมิคุ้มกันอยู่ค่อนข้างสูงนะครับแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับเพราะว่าจริงๆทุกวันนี้ก็เห็นว่ามีต่างชาติหลายๆหลายๆเจ้าเข้ามาเริ่มทำธุรกิจลักษณะคล้ายแบบเรานะครับก็ตรงนี้ก็ต้องให้ผู้บริโภคเป็นคนตัดสินต่อไปครับจริงๆตลาดประกันภัยต้องบอกว่าในส่วนของตัว Product เองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับเพราะว่ากฎระเบียบทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องค่าเบี้ยค่าอะไรพวกนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ส่วนช่องทางการ ทำธุรกรรมนะครับถามผมเนี่ยคือออนไลน์ยังต้องใช้เวลา นะครับเพราะฉะนั้นคือแค่เปลี่ยนจากออฟไลน์ไปเป็นออนไลน์เองเนี่ยผมว่าอาจจะใช้เวลาถึงอีกสิบปี นะครับกว่าที่ประชากรส่วนใหญ่จะขึ้นไปใช้บริการทางออนไลน์หมด นะครับซึ่งในส่วนตรงนั้นเองเนี่ยแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราต้องมาช่วยกันคิดเยอะแล้วว่าเราจะต้องปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรบ้างเนี่ยฮะแล้วก็การรับรองรับลูกค้าคือจาก พี ซี ไปไปสมาร์ทโฟนก็ไม่เหมือนกันหน้าจอขนาดไม่เท่ากันจะทำอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก บี วัน